สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่สิบสาม ข้อ สิบสามถึงยี่สิบสาม กิจการบทที่สิบสามข้อยี่สิบเอ่อข้อ สิบสามถึงยี่สิบสาม เป็นเรื่องราวของอาจารย์เปาโลที่เดินทางไปประกาศนะครับสิ่งที่ท่านได้กล่าวเอ่อเมื่อท่านไปประกาศก็คือท่านจะพูดถึง ชีวิตของอิสราเอลนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจากการที่พระเจ้านำพวกเขาเนี่ยออกจากการเป็นทาสในอียิปต์แล้วก็ เล่าเหตุการณ์ ผ่านถิ่นทุรกันดารเข้าแผ่นดินคานาอันจนเป็นประเทศนะครับแล้วก็มาจบที่ชีวิตของพระเยซูคริสต์ที่ เคยเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านไปนะครับนั่นคือเรื่องราวที่อาจารย์เปาโลมักใช้ในการประกาศ แล้วก็ท่านเองก็พูดเรื่องแบบนี้ในทุกๆที่เพื่อที่จะย้ำเตือนเอ่อความคิดหรือย้ำเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ครับให้คนที่ท่านประกาศเนี่ยได้ฟังแล้วก็สิ่งที่ท่านพูดก็จะเป็นสิ่งที่เอ่อ นะให้คนฟังเนี่ยคล้อยตามหรือคิดตาม เอ่อคิดตามในสิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ประเด็นสำคัญที่อาจารย์เปาโลพูดถึงนั่นคือชนชาติอิสราเอลเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือก นะครับถ้าเราดูในประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะเห็นถึงชนชาติหลายหลายชนชาติมากนะครับ ในประเทศเพื่อนบ้านในเวลานั้นเนี่ยก็มีหลายชนชาติที่เกิดขึ้นในเวลานั้นแต่ว่าพระเจ้าก็ไม่ได้เลือกคนอื่น นะพระเจ้าไม่ได้เลือกคนอื่นแต่พระเจ้าเลือกอิสราเอล นะครับแล้วพระเจ้าก็เลือกพระเจ้านำอิสราเอลเนี่ยในการเป็น ชนชาติที่สำคัญนะเป็นประชาชาติที่สำคัญ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพระเยซูคริสต์ก็มาเสด็จมาบังเกิดในเชื้อสายของคนอิสราเอล นะครับนั่นคือการที่คนอิสราเอลถูกเลือก นะถูกเลือก แต่เราก็พบความจริงว่าเมื่อเรามีโอกาสศึกษาเรื่องราวของอิสราเอลเนี่ยเราก็พบความจริงว่าอิสราเอลเองก็ไม่ได้ตอบสนองกับการที่พระเจ้าเลือก ได้อย่างดีเท่าไหร่ นะครับเราก็พบว่าอิสราเอลก็มักจะบ่นใช่ไหมครับ <coughs> มักบ่นต่อว่าพระเจ้า ดื้อดึงกบฏ หันไปพระให้มีพระอื่น นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ ดูเหมือนว่าเป็นความดื้อดึงเป็นความบกพร่องของอิสราเอล ซึ่งหลายครั้งเวลาอ่านพระคัมภีร์เราจะเข้าใจว่าเนี่ยทำไมอิสราเอลเป็นแบบนี้ ทำไมอิสราเอลไม่สนใจพระเจ้าทำไมอิสราเอลไม่เชื่อฟังพระเจ้าทำไมอิสราเอลไม่ เอ่อทำให้ตัวให้มันดีกว่านี้อีกนิดนึงนะเพื่อพระเจ้าที่จะไม่เสียพระทัยในชีวิตของอิสราเอล หลายครั้งเราก็มีความคิดแบบนั้นนะเวลาอ่านพระคัมภีร์เราอ่านถึงชีวิตของอิสราเอลเนี่ย แต่หลายครั้งเราพบว่า ชีวิตของอิสราเอล มันก็เดินย้อนหรือเป็นวงจรเป็นชีวิตที่เกิดขึ้นกับตัวเราเหมือนกัน นะถ้าเรามีโอกาสศึกษาหรือใคร่ครวญชีวิตของเราจริงๆเนี่ย เราก็คล้ายๆกับอิสราเอลเลย นะครับเราเป็นคนที่ถูกเลือกเราเป็นคนที่ได้รับพระคุณจากพระเจ้าเราเป็นคนพิเศษที่พระเจ้าเลือกไว้โดยเฉพาะนะไม่ใช่ทุกคนที่พระเจ้าเลือกใช่ไหมครับในสังคมของเราในครอบครัวของเรา เอ่อบางครอบครัว พระเจ้าเลือกเราคนเดียว แต่พี่น้องเราพ่อแม่เราพระเจ้าไม่ได้เลือกหรือในที่ทำงานพระเจ้าเลือกเราคนเดียว เอ่อหัวหน้าเราลูกน้องเราพระเจ้าก็ไม่ได้เลือก นั่นคือความพิเศษที่พระเจ้าเลือกเราโดยเฉพาะแต่ว่าหลายครั้งเราก็ตอบสนอง กับการที่พระเจ้าเลือกเหมือนอิสราเอล นะ เหมือนอิสราเอล <coughs> ดื้อดึง ไม่เชื่อฟัง หลายครั้งเราก็ออกนอกทางของพระเจ้าด้วยหลายครั้งเราก็ หันไป เย็บนะเย็บเย็บกับพระอื่น <laughs> ไม่บางครั้ง <laughs> เราอาจจะไม่เข้าไปโดยตรงแต่ว่ามีบางช่วงเวลาหรือบางวูบใน ความคิดวูบหนึ่งที่จะเข้าไป นั่นก็คือความความบกพร่องของเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เรา เรามักมอง ความบกพร่องของคนอื่นหรือมองมองความบกพร่องของคนที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์แต่หลายครั้งเราไม่ได้กลับมาที่ตัวเราว่า หลายครั้งเราเป็นแบบนั้นเหมือนกัน นะหลายครั้งเราเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับ เอ่อ เวลาเรามองใครเราอย่ามองข้อบกพร่องของคนอื่นใช่ไหมครับ ถ้าที่ดีทางที่ดีก็คือว่าเมื่อเราเห็นข้อบกพร่องหรือความผิดพลาดอื่น ลองย้อนกลับมาตัวเองไหมว่าเรามี จุดบกพร่องเหมือนคนคนนั้นหรือเปล่าเรามีความบกพร่องเหมือนคนคนนั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเมื่อพระเจ้าเลือกเราพระเจ้าเรียกเราเราจะตอบสนองกับการที่พระเจ้าเลือกเรายังไง เราจะตอบสนองกับการที่พระเจ้าเลือกเรายังไงนะครับเราจะเป็นเหมือนอิสราเอลไหมที่ ดื้อดึงกบฏไม่สนใจพระเจ้าไม่ นู่นนี่นั่นไม่ทำในสิ่งที่ควรจะทำหรือเปล่า นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าคิดสำหรับเราว่า ให้ชนชาติอิสราเอลเนี่ยเป็นแบบอย่าง เป็นแบบอย่างในเรื่องของ การที่เราจะ มีวิธีคิดที่ถูกต้อง นะครับอย่าให้เราเหมือนอิสราเอลที่หลายครั้งอาจจะมีความคิดที่ไม่ถูกต้อง นะครับแต่ว่าเมื่อเรามองภาพอิสราเอลเนี่ยเราจะกลับมา ดูชีวิตของเรายังไง ดูจุดอ่อนของเรายังไงดูจุดบกพร่องของเรายังไงแล้วเราจะปรับปรุงเราจะพัฒนาเราจะทำตัวเราให้ดีขึ้นได้อย่างไร ครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ ท้าทายชีวิตของเราเหมือนกันว่าเราจะเป็นเหมือนอิสราเอลหรือเปล่า หรือเราจะพัฒนาตัวเราปรับปรุงตัวเราแล้วก็ทำตัวเราให้ดีขึ้นให้สมกับการที่พระเจ้าเลือกเรา ครับขอพระเจ้านำพาเราครับที่จะให้ดำเนินชีวิตให้สมกับการที่พระเจ้าเลือกเราครับพระเจ้าอวยพรครับ